ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันหยิบแต่ล้านครับนี่คือช่องAHi Channel คือรักเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรุกโจเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นประเกณฑ์ความสำเร็จสองดาวเป็นเศรษฐีกันเลยขอขยับแว่นนิดนึง <laughs> ขาไม่ค่อยดีแว่น <laughs> ขาไม่ค่อยดีเดี๋ยวขาก็มา <laughs> ขาแว่น <laughs> ยังไม่ได้ไปจัดการใหม่ครับมันก็เลยยังหลวมๆอยู่ตั้งแต่คราวก่อนยังไม่ได้มีโอกาสไปก็เลยใช้ เทคนิคพิเศษ <laughs> อ้าวนี่คือช่องAHi Channel นะวันนี้มากับฮู้คู่คู่คู่นี่วันนั้นที่ผมใส่ตัวนี้อ่ะแล้วผมก็ถอดแล้วผมก็มาคู่คู่กันครับเต็มเต็มเลยนี่คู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 ่ <laughs> คู่กองกลางคืนนะอาจจะมาตั้งแต่กลางคืนก็ได้คู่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 เนี่ย <laughs> ถ้ามองในนี้ฮูกมันจะสองตัวนะครับแต่จริงมันตัวเดียวนะหน้ามันตัวเดียวนะแต่ก็เขียนเป็นเหมือนกับลักษณะเป็นภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นก็ไม่รู้แหละมันเป็นเสื้อนกคู่ครับสวยดีนะก็ถือว่านี้แหละอ้าวจัดไปตามนั้นแล้วกันเนาะก็เมื่อวานก็ ใน Pattern Executive Channel ในเรื่องสายหวานสั้นก็ได้ตามรอบนะผมว่าได้ตามรอบนะส่วนในสายเจาะก็มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าท่านต้องไปมันข้ามรอบกันนิดหน่อยมันมาก่อนเนี่ยก็เรียกมาก่อนนะอิทธิพลมานี่ถือว่าสุดยอดอย่างเมื่อวานนี้ใครที่เข้าไปฟังผม บรรยายในเรื่องของรวยกับรัฐบาลแล้วผมก็แถมให้ในเรื่องของแต่ละรอบแต่ละรอบให้ด้วยนะผมทำตั้งแต่8โมงตั้งแต่7:45นะไปจนถึง เที่ยงวันนะเมื่อวานทำ pattern ให้ครึ่งวันนะครับถือว่าสุดยอดนะถือว่าสุดยอดมากท่านที่ได้ไปแล้วเนี่ยท่านพยายามศึกษาดูแกะให้ได้นะถ้าแกะไม่ได้สมัครเรียนเลยครับนะวันนี้ผมเปิดโอกาสให้นะสมัครเรียนเลยเปิดโอกาสให้ นะสมัครเรียนเลยหมายว่าเนี่ยสมัครเรียนมาเลยนะครับเรียนสมัครปุ๊บเรียนเลยนะครับท่านจะได้เข้าใจใน pattern นั้นด้วยที่จริงถ้าเข้าใจ pattern เดียวท่านสามารถทำได้ทุกช่วงห้วงเวลานะทุกวันทุกเวลาด้วยทำได้หมดเลยขอให้เข้าใจใน pattern ตรงนั้นไม่ยากนะตรงนั้นไม่ยากเลยแต่ว่าทำได้และได้ตังค์จริงนะครับเมื่อวานนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูแล้วมาแบบโอ้โหสุดยอดมากกับ LD ด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านที่เรียนไปผมจะหนึ่งก็คือ LD สอนให้แล้วก็ตัว pattern นั้นไม่ยากแต่ LD จะต้องวุ่นวายนิดหน่อยมือว่าต้องใช้ความ คือเทคนิคสูงนิดหนึ่ง LD อ่ะเพราะว่ามันมีขั้นตอนเยอะแต่จะไม่ได้ยากนะแต่ว่ามีขั้นตอนเยอะเท่านั้นเองนะเอาสมัครเรียนมาเลยนะวันนี้เปิดโอกาสให้เต็มร้อยวันนี้เปิดโอกาสให้เต็มร้อยนะครับท่านไหนที่จะสามารถสมัครแจ้งมาสมัครได้เต็มร้อยนะอาจจะมีกรณีพิเศษด้วยนะแจ้งมาก่อนนะครับแจ้งมาก่อนนะใครอยากจะเรียนวันนี้นะ pattern เมื่อวานนี้นะ pattern เมื่อวานนี้สุดยอดมากใครเข้าไปในเมื่อวานทั้งรัฐบาลทั้ง กี่รอบกี่รอบแล้วแต่โอ้โหเป็นอัศจรรย์มากนะและรอบท้ายยังมาได้แบบเต็มๆด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าสุดยอดนะ แต่ว่าเทคนิคเราก็จะมีลักษณะอย่างนี้แต่ว่าช่วงเวลาใดก็ตามถ้ามัน มีหลายที่ที่ท่านต้องไปมีหลายตลาดที่เขาเปิดพร้อมกันอ่ะหลายตลาดที่เขาเปิดพร้อมกันในเวลาเดียวกันอ่ะท่านต้องเดินให้ครบทุกตลาดเนี่ยต้องใช้เทคนิคเดินครบทุกตลาดแล้วท่านจะได้ถ้าไปเดินตลาดนี้บางทีมันไปตลาดโน้นไม่ไปของมันอาจจะไปอยู่ตลาดโน้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเราต้องไปครบทุกตลาดอ่ะถ้ามันมีหลายตลาดอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งตรงนั้นนะแต่ถ้าเกิดอันใดที่มีแค่2ตลาดจะง่ายหน่อยอันนี้มีตลาดเดียวไม่มีตลาดที่มาแย่งกันนะผมว่าตรงนั้นจะนิ่งนะจะนิ่งอันนี้สำคัญมากที่สุดนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นนักแสวงหา ของที่เราต้องการแล้วก็เราต้องไปทุกตลาดแหละนะไปทุกตลาดได้แน่นอนชัดเจนมากอย่างเมื่อวานไปทุกตลาดได้แน่นอนชัดเจนมากๆนะครับอ้าวตามนั้นเลยกันเนาะว่าไปตามนี้วันนี้วันอาทิตย์ครับ จะถูกจะแพงแดงไปก่อนฮู้คู่คู่คู่ ฮู้คู่คู่คู่ นะก็เป็นลักษณะที่ไม่แน่นะฮู้ก็จะมาอีกได้นะท่านไปเปิดดูในหนังสือนะท่านมีหนังสือแล้วเนี่ยท่านมีหนังสือแล้วเนี่ยท่านไปเปิดดูแต่ผมไม่ต้องเปิดหรอกเพราะผมจำได้ จำได้ทุกเม็ดเนี่ยจำได้ทุกหน้าแต่ว่าใช้มือจำ ใช้มือจำฮอนกฮูกตาโตนะท่านต้องดูฮอนกฮูกตาโตนะสุดยอดจริงๆฮอนกฮูกตาโตฮอนกฮูกตาโตฮอนกฮูกตาโตในตรงนี้ด้วยนะลืมออ่างเดี๋ยวก็ออ่างก็มาฮอนกฮูกตาโตเนี่ยเดี๋ยวก็มาครับเนี่ยฮอนกฮูกตาโตเนี่ยทำไปเล่นไป มาแน่ๆอีกแล้ววันนี้นะฮูกเนี่ยอ่ะจับไปตามนั้นแล้วกันนะวันอาทิตย์วันสบายๆนะครับไม่ต้องไปเคร่งเครียดไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องของดวงดาวตัวเลขนะเราไว้ใจเขาเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จเท่านั้นเองเชื่อมั่นในแนวทางก็หมายถึงว่าท่านมีวิชาความรู้อยู่แล้วเชื่อมั่นในแนวทางวางเชื่อมั่นในแนวทางวางดาวใส่ตังวางดาวใส่ตังรอเด้งนะเชื่อมั่นในแนวทางวางดาวใส่ตังรอเด้งแค่นี้เองนะครับขอให้ท่านเชื่อมั่นและท่านได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากๆนะอ้าวสาระดีๆขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูนะเด้งนะเด้งนะเด้งแล้วก็ซาบูสูตรพิเศษนะใส่ปิ้ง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 นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยโดยลักษณะของวันอาทิตย์นะถ้าเป็นเรื่องของสีสันก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมสีแดงเรื่องของวันอาทิตย์ก็เรื่องของพระอาทิตย์นั่นแหละดวงอาทิตย์นั่นแหละก็ถือว่าสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์สัญลักษณ์ของตัวเลขคือเลขหนึ่งใช่ไหมวันอาทิตย์เขาจะเป็นเลขหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ นั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นแหละก็ถือว่าดวงอาทิตย์นะคือถือว่าวันอาทิตย์นั่นแหละคือเลขหนึ่งนะแต่ถ้าเลขหนึ่งเนี่ยมันจะหมายถึง เรื่องราวต่างๆมากมายนะจะเป็นบุคคลก็เป็นบุคคลเป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นพระมหากษัตริย์หรือเป็นประมุขของประเทศอย่างเงี้ยก็จะหมายถึงเลขหนึ่งหรือเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารหัวหน้างานเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างพวกนี้นะก็ถือว่าเนี่ยคือเป็นหมายถึงเลขดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะเป็นผู้นำทางด้านความคิดเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเลขหนึ่งเหมือนกันนะ เลขหนึ่งเนี่ยก็จะหมายถึงพืชที่ทนอะไรที่อยู่ในสภาพที่แห้งแล้งได้อะเพราะทนกับแสงแดดได้ทนกับอะไรได้ลักษณะพวกนี้นะอย่างเช่นพวกอะไรอะพวกยูคาลิปตัสหรือว่าพวก กระบองเพชรอะไรพวกนี้ก็จะหมายถึงเลขหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าท่านฝันเห็นอะไรพวกนี้อะไรต่างๆนานาหรือบังเอิญว่าวันนี้มีคนเอากระบองเพชรมาให้ท่านน่ะเอากระบองยักษ์มาให้ท่านน่ะท่านก็ใส่ไปเลยหนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะงั้นนะหรือบางทีไปอยู่ดีๆอุ้ยมีใครเอากระบองลักษณะกระบองอาจจะเป็นไม้เบสบอลก็ได้หรืออะไรก็ได้คล้ายๆกระบองอ่ะก็เราก็เอาหนึ่งเลยจัดเต็มเลยก็ได้อ้าวเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างงี้นะเวลาเราดู ส่วนถ้าเป็นสัตว์เนี่ยก็ถือว่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกพญาครุฑใช่ไหมพญาครุฑก็จะหมายถึงสัตว์ปีกครับพวกสัตว์ปีกทั้งหลายก็จะหมายถึงเลขหนึ่งด้วยนอกจากที่ท่านเข้าใจว่านกวิหกคือ6เนี่ยนกคือ1อย่างเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกันนะจะคล้ายๆกันเนี่ยคือในเรื่องของวิชาความรู้เหล่านี้เราต้องมีเผื่อไว้ด้วยนะในหนังสือเล่มนี้ท่านเปิดเถอะท่านได้ความรู้นะหนังสือตรงที่ท่านได้ไปคณะเจ้าภาพแจกท่านไปอ่ะท่านมีแล้วท่านเปิดดูแล้วจะได้ความรู้มากๆนะคือลักษณะเลขหนึ่งนะนี่ก็เป็นลักษณะงั้นเพราะนั้นก็บอกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่มีมุ่งมั่นมีความใฝ่ฝันมีความทะเยอทะยานเป็นคนที่ คือว่าถือเนื้อถือตัวถือยศถือศักดิ์อะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่บางคนคนวันอาทิตย์ก็ไม่ได้เป็นลักษณะงั้นนะเป็นคนที่มียศใหญ่พวกนี้จะยิ่งมีความนอบน้อมไงความนอบน้อมยศอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงจะมีกับสำหรับคนที่แสดงความนอบน้อมเท่านั้นอันนี้เป็นลักษณะอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นความบุคคลใดที่มีลักษณะนอบน้อมก็มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจมีบารมีด้วยเช่นเดียวกันแต่บุคลิกของ อาทิตย์เขาก็จะเป็นความมุ่งมั่นไงเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ก็จะมีลักษณะเป็นธาตุไฟนะในกลุ่มธาตุไฟก็คือ135ในกลุ่มธาตุไฟเขานะอยู่ในกลุ่มเขาเพราะฉะนั้นเลข135ก็ถือว่าเลขในกลุ่มธาตุไฟมันก็สามารถที่จะมีอิทธิพลได้ในวันอาทิตย์แต่ถ้าได้ใน pattern ที่ท่านเรียนไปเมื่อคืนท่านก็เอาไปลงบวกตรงนั้นเลยเป๊ะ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 เลยนะลักษณะตรงนี้นะอันนี้คืออิทธิพลของเขาครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของวันอาทิตย์ก็135ใช่ไหม135ไอ้ตัวแทนเขาคือ6อย่างเงี้ยครับคู่สมพลเขาคือ6คู่มิตรเขาคือ5คู่ศัตรูเขาคือ3นะอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คู่อิทธิฤทธิ์เขาก็คือ7กับ8เนี่ยคู่เรียกคู่อิทธิฤทธิ์นะ7กับ8เนี่ยคู่อิทธิฤทธิ์ที่ทำให้ราหูมีอิทธิฤทธิ์อาทิตย์มีอิทธิฤทธิ์คือ7กับ8อย่างเงี้ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคู่อิทธิฤทธิ์ถ้าคู่พิธิหารก็1กับ9อย่างเงี้ยคู่พลังงานก็คือ1กับ6เนี่ย คู่เขาเรียกว่าคู่มุ่งหมายคู่ ปัจจุบันทันด่วนรวยทันทีก็1กับ3อย่างเงี้ยนะครับลักษณะอย่างนี้นะคู่แบบนุ่มนวลอ่อนหวานน่ารักก็เป็น1กับ5อย่างเงี้ยครับนะก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วแต่ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนละกันนะนี่คือลักษณะของเลขหนึ่งนะอันนี้อ้าวสาระดีๆขอบคุณครีมน้ำมันมาประยู อาทิตย์จิตแจ่มใสร่าเริงอาทิตย์จิตดีมีความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านเอาจะจบแล้วเหรออาจารย์ <laughs> ยังไม่ได้มาอะไรเลยเอาไปสบายสบายก่อนวันนี้วันอาทิตย์นะอ้าวใครที่เข้าไปเมื่อวานโอ้โห pattern นั้นสุดยอดสุดยอดผมเปิดโอกาสให้ท่านเรียนนะวันนี้นะท่านเรียนได้เลยนะครับสมัครปุ๊บเรียนได้เลยท่านเอาไปใช้งานได้เลยนะใช้ได้ตลอดไปด้วยนะ ไม่ใช้เรียนปุ๊บเลยใช้ไม่ได้อ้าวส่วนท่านใดที่อยากจะได้ใบเขียวก็สนับสนุน ช่องรายการไปก็จัดไปตามนี้นะลายใบเขียวจะเด้งขึ้นที่ท่านใบเขียวก็ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานก็ว่าไปตามนั้นอยู่แต่เมื่อวานว่าผมจะสอนใบเขียวนิดหน่อยเมื่อวานเวลาไม่พอ เพราะนั้นมาเอาอย่างง่ายๆว่าท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ใบเขียวที่ท่านยังดูไม่เป็น ท่านแจ้งไปที่ผมแล้วกันผมจะเอาเข้าไปให้ไปสอนให้ท่าน ให้เข้าใจนะอันนี้คือท่านแจ้งไปเลยนะท่านแจ้งไปเลยครับจะแจ้งแบบไหนก็เอาแต่ส่วนของท่านนะแต่ว่าท่านอยากรู้ผมจะไปอธิบายให้ฟัง อธิบายใบเขียวนั่นแหละเวลาผมส่งให้ท่านท่านจะได้เข้าใจและท่านจะได้ตังค์จากใบเขียวได้เพราะใบเขียวนั่นคือเป็นลายแทงขุมมหาสมบัติอย่างแท้จริงชัดเจนมากใครรู้จุดอะไรต่างๆนานานี่ถือว่าสุดยอดท่านที่ได้เรียนเมื่อวันที่4พฤษภาคมไปอ่ะเมื่อวันที่4พฤษภาคมไปอ่ะน่าจะเข้าใจในจุดที่ผมวางไว้อยู่นะน่าจะเข้าใจในจุดที่ผมวางไว้อยู่ใน4พฤษภาคมนะ4พฤษภาคมน่าจะเข้าใจในจุดที่ผมวางไปอยู่ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยเรียนเลยก็อาจจะมองยากนิดหนึ่งมองยากนิดหนึ่งเพราะดวงดาวมันเยอะไงตัวเลขมันเยอะพูดง่ายๆตัวเลขมันเยอะแต่ตัวเลขมันเยอะถ้าเรามองถูกจุดจริงๆไม่ได้ยากเลยไม่ยากเลยนะเหมือนก็เป็นลายแทงขุมมหาสมบัตินะครับท่านต้องเข้าศึกษาเรียนรู้ด้วยเหมือนแล้วท่านได้ลายแทงอะไรมาหนึ่งท่านไม่อ่านท่านไม่ถอดรหัสท่านไม่อะไรท่านก็ไม่ได้ครับนะเพราะลายแทงเขาทำไว้อยู่แล้วว่าท่านต้องถอดรหัสไงใบเขียวนะต้องถอดรหัสนะถอดรหัสได้นี่สำเร็จตามความประสงค์อย่างแน่นอนชัดเจนมากๆนะว่าไปตามนั้นอ้าวใครอยากได้ใบเขียวก็สนับสนุนช่องรายการไปหรือท่านแจ้งไปก็ได้มันก็จะเด้งขึ้นถ้าท่านไม่แจ้งไปมันจะเด้งช้าหน่อยนะคือท่านใดที่แจ้งไปก็จะเด้งไวนิดหนึ่งถ้าท่านใดที่ไม่แจ้งไปก็จะเด้งช้านิดหน่อยนะส่วนท่านใดที่อยาก จะเรียนคอร์ส pattern ที่ผม ตั้งเป้ามาสอนท่านเลยนะอันนี้ผมทำหลักสูตรมาเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร pattern เมื่อวานแล้วก็หลักสูตรในเรื่องของ หุ้นต่างประเทศอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมทำอะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมาแบ่งคอร์สแบ่งอะไรให้ท่านเรียบร้อยแล้วท่านอยากจะเรียนอะไรแจ้งไปท่านสามารถเลือกเรียนได้หมดเลยเลือกเรียนตามใจท่านนะแต่ทั้งหมดผมจะทำมาเป็นวิชาวิชาวิชาไปนะแล้วว่ากี่วิชาเดี๋ยวผมจะสรุปมาแล้วท่านสามารถเลือกเรียนได้แต่ละวิชาท่านเรียนจบท่านเอาไปใช้ได้เลยนะไม่ต้องไปผูกพันกันไม่ต้องไปผูกกันกับจุดอื่นแต่ถ้าเกิดเรียนครบทุกวิชาท่านก็จะนิ่งอ่ะท่านจะนิ่งดวงดาวเมื่อมันเจอกันปุ๊บท่านก็จะนิ่งเลยแต่นี้ท่านจะเจาะปึ้ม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 ได้เลยอย่างนี้นะ4ตัว3ตัวอย่างเงี้ยสบายใจ2ตัวนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะจัดไปตามนั้นแล้วกันเนาะว่าไปตามนี้ก็สมัครเรียนได้นะอ้าวจัดไปตามนั้นแล้วกันส่งคัมภีร์รวยรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งใจเย็นๆนิดหนึ่งได้ของดีแน่นอนนะครับมาแน่นอนแล้วล่ะ ก็จะเรียบร้อยแล้วจะเรียบร้อยแล้วนะ ต่อให้สัญญาท่านอย่างแน่นอน เดือนนี้น่าจะจบเดือนนี้น่าจะจบเดือนกรกฎาน่าจะรับนะเดือนกรกฎาน่าจะรับนะครับก็มันจบไปเยอะแล้วไงจบไปเยอะแล้วนะตามนั้นแค่พิสูจน์ตัวอักษรแล้วก็พิสูจน์ตัวเลขว่ามันผิดพลาดอะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าบางทีตัวเลขบางทีมันก๊อปมาแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขมาจะผิดพลาดได้ถ้าผิดพลาดก็ผิดทั้งแผงเพราะนั้นเราต้องเช็คตัวเลขให้นิ่งๆนิดหนึ่งนะครับเช็คแค่ตัวเลขเช็คแค่ตัวเลขครับส่วนคำอักษรนี่เช็คเรียบร้อยแล้วแค่นี้ขอเช็คตัวเลขตัวเลขมันเยอะอ่ะนะลองเช็คนิดหน่อยแล้วกันนะก็เข้าใจในส่วนนี้ด้วยขอบคุณท่านมากที่อดทนรอนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อดทนรอนะได้ของดีแน่นอนชัดเจนผมจะใส่ให้ตามที่ท่านรออย่างแน่นอนชัดเจนมากๆนะจัดไปตามนั้นอ้าวว่าไปตามนี้อ้าวกลับมาดูวันนี้อาทิตย์ จิตแจ่มใสละเริงสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านอ้าวจบแล้วเลยอาจารย์ยัง <laughs> ยังไม่ได้มาอะไรเลยเอาจัดไปตามที่ผมคลิกอยู่มันมาช้าไงผมก็พูดไปของผมไปเรื่อยๆมันยังไม่มานะตัวที่จะพูดยังไม่มาอ้าวมาแล้วมาแล้วอ้าวจัดไปตามนี้ดู relate กับผมว่านี่ relate นี่ก็ถือว่าสำคัญนะตัว relate เนี่ยนะแต่ว่า relate ถ้าไม่ต้องไปอะไรมากมายนะไม่ต้องไปคิดว่าจะต้อง เรียนเลยอะไรมากมายนะครับตัว relate เนี่ยผมเอามาให้ท่านดูแต่ว่าการเรียนก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกถ้าท่านรู้เรื่องโหราศาสตร์เรื่องดวงดาวก็จะหมายถึง relate คือความสัมพันธ์แห่งดวงดาวนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากตัว relation เนี่ย relation คือความสัมพันธ์แห่งดวงดาวใครเรียนโหราศาสตร์มันก็จะง่ายหน่อยใครเรียนไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มันก็ดูตามผมเวลาผมสอนก็มันก็ไม่ยากอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราจะหา relate ปุ๊บเราต้องผูกดวงเยอะนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะผูกดวงให้เราเห็นมันมีดวงอยู่2ดวงอ่ะถ้ามันมีอยู่แค่2ดวงแค่เอา3ดวงก็ได้นะบางคนก็เอา3ดวงเลย3ดวงดวงอะไรบ้างอาจารย์ก็คือดวงราศีจักรนะก็เรียกดวงอีแปะก็เรียกดวงราศีจักรด้วยดวงอีแปะมันอะไรยังไงไม่รู้ดวงราศีจักรคือถือเป็นดวงสำคัญนะไม่ใช่ไปดวงอีแปะอย่างเดียวนะครับเป็นดวงสำคัญนะดวงเงินล้านนะบางคนก็ไปเรียกดวงอีแปะผมไม่เคยชอบไปเรียกดวงอีแปะเขาดวงโอ้โหราศีจักรนั่นคือเป็นดวงแบบ ยิ่งใหญ่อ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าดวงอื่นดวงอื่นมันจะมาทำร้ายดวงราศีจักรนี่ไม่ได้ดวงอื่นเป็นดวงไส้ในดวงอื่นนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็นดวงดาววางเป็นการสำรวจ ดวงดาวว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ว่ามันจะไม่มาลบล้าง จะไม่มาทำให้ดีเด่นเท่ากับดวงราศีจักรได้นะบางคนก็บางแล้วแต่อาจารย์บางท่านอาจารย์ก็บอกโอ้เราต้องไปตรวจดวงไส้ในเราว่ามันจะดีจริงดีไม่จริงอย่างเงี้ยนะครับเกิดว่าถ้าดวงนอกเรามองว่ามันไม่ดีแต่ดวงข้างในมันดีมันดีคือคนเราเกิดมามันพิการนะครับท่านจะไปมองท่านจะไปแข่งอะไรท่านก็ไปงานกีฬาท่านก็อันนี้เราไม่ได้ว่าคนพิการนะต้องขออภัยนะเราไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่าผมเปรียบให้ฟังว่าถ้าเราเกิดมาร่างกายเราไม่สมบูรณ์ใช่ไหมร่างกายเราไม่สมบูรณ์แม้เราจะเก่งกล้าสามารถขนาดไหนก็แล้วแต่เราก็ไม่สามารถที่เป็นเหมือนกับคนที่สมบูรณ์ได้ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้ว่านะแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟังดวงดาวเราเหมือนกันราศีจักรเปรียบเหมือนคนเลยครับเกิดมาถ้าหน้าตาดีอะไรดีต่างๆนานาแม้จะรูปร่างดีลักษณะดีแต่ว่ามันอาจจะมีจุดโน้นจุดนี้เป็นตำหนิอะไรบ้างต่างๆนานาเนี่ยนะก็ถึงนั้นก็เป็นสุดยอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดไปดูดวงในโอ้ดวงนอกดีไปดูดวงในมันเสื่อมก็จะไปทายว่าเสียไม่ได้มันลบล้างกันไม่ได้ครับลบล้างกันไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าดวงข้างนอกท่านดีท่านเสียมากๆเลยไปดูดวงในมาเพื่อที่จะโอ้โหมันดวงในดีนี่มันต้องดีไม่ได้ครับ มันจะมากลับดวงเราอย่างนั้นไม่ได้ข้างในเป็นแค่เรื่องของภายในครับมันเป็นเรื่องของภายในความรู้สึกแค่นั้นเองแต่ภายนอกเป็นเรื่องการกระทำเรื่องความสำเร็จเรื่องอะไรที่จะตามหมายไหมแล้วแต่บางทีบางอาจารย์ท่านก็เอาดวงนวางนั่นแหละเป็นตัว มาตรวจคุณภาพของดาวอีกทีหนึ่งว่าร้ายจริงดีจริงอะไรเงี้ยดีจริงหรือไม่ดีจริงแต่ดีจริงหรือไม่ดีจริงอ่ะมันต้องอยู่ที่ตรงนี้แหละครับนะดีขนาดไหนมากกว่าเสียขนาดไหนมากกว่าแบบนี้มากกว่าครับนะคือลักษณะงานดีขนาดไหนเสียขนาดไหนอย่างนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าเอาดวงนวางจักรมา ไม่งั้นท่านก็ไม่ต้องไปดูดวงราศีจักรถึงก็เปิดดวงนวางจักรมาเลยดวงนวางจักรนี่มันเป็นดวงที่เขาเอาแค่องศาดาวที่มันเข้าสู่จุดอะไรของมันต่างๆนั่นเองคือว่าอิทธิพลของเขาแค่นั้นเองแต่ดวงราศีจักรเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกชัดเจนมากนะบางคนก็ไปเรียกดวงอีแปะคือถ้าเรียกดวงอีแปะปุ๊บมันลดคุณค่าของคำว่าดวงราศีจักรลงนะซึ่งเป็นนี่คือจักรวาลเลยนะครับราศีจักรคือจักรวาลเลยซึ่งผมก็เวลาไปเรียนไปอะไรผมก็จะบอกอาจารย์ไม่น่าจะเรียกดวงอีแปะนะอาจารย์มันดวงราศีจักรมันเป็นดวงใหญ่ครับเป็นดวงตั้งต้นอ่ะถ้าคุณไม่มีดวงราศีจักรคุณจะมีดวงนวางจักรไหมอ่ะไม่มีถ้าคุณไม่มีราศีจักรคุณจะมีดวงตรียางไหมนะไม่มีเพราะฉะนั้นมันต้องมีดวงราศีจักรก่อนมันถึงจะมีดวงตรียางมันถึงจะมีดวงนวางเห็นไหมอย่างเงี้ย จะอะไรก็แล้วแต่เรายึดตรงนี้นะอันนี้คือหลักการ ของโหราศาสตร์อะไม่ใช่หลักการของผมหรอกเป็นหลักการโหราศาสตร์เลยก็ต้องราศีจักรต้องมาก่อนเสมอต้องเป็นดวงใหญ่ที่สุดนะตามลักษณะงั้นเอ้าว่าไปตามนี้คือความสัมพันธ์ของดวงดาว relation เราเอาความสัมพันธ์มาไม่ได้เอามาขัดแย้งกันนะเป็นความสัมพันธ์กัน นะตรงนี้เองเพราะฉะนั้น relate คือเรามาจากตรงนี้แหละอ้าว LOD ก็901นะ901ก็ถือว่าสุดยอดนะ LOD 901เมื่อวานเนี่ย901นี่แหละน่าจะมาทั้ง0901อะไรสักอย่างเมื่อวาน LOD มานะครับแต่ว่าวันนี้ตัวเหมือนไม่มีนะ4857ไม่เจอครับไม่เจอครับเราเจอ1 LOD กับเจอ KON ก็เจอ1ถ้าก็1 4 1 8 1 7 1 5ไปดิก็ประมาณนั้นได้ relate มันก็คือ154อยู่แล้วเจอ4อยู่แล้วเจอ4ก็มีแค่14อะครับตัวเดียวเลยเต็มๆประมาณนี้0494แต่ถ้าเอาตัวนี้มาคือ14แหละเต็มๆเนี่ยคือ relate เขานะครับก็จัดไปตามนั้นได้อ้าวไปดูสายเจาะเลยสายเจาะรอบ18นาฬิกาเมื่อวานสายเจาะรอบ18นาฬิกามันมาก่อนนะครับมาก่อนมันมาก่อนนะครับเด้งมาก่อนเลยโอ้ยอ้าวนี่สายเจาะนะ6กับ1ทำเราได้ตังค์แล้วก็ LD 910 ก็เจอ1ครับเจอ1ถ้าก็จัด1ไปดิก็41ผมก็วางอยู่เลยเนี่ยมันก็ตรงกับเมื่อกี้ใช่ไหมก็ตรงกับเมื่อกี้ก็41จัดไปเลยครับ12เบก็81 27ก็เจอ1ก็1ชัดเจนเลยแล้วตัว YAMT ก็126ก็เจอ1อยู่แล้วก็จัด1นะครับ1แน่นอนวันเนี้ยถ้าจะไปตรงไหนก็แล้วแต่มาได้แน่นอนถ้าไปดูตามล็อกตามบล็อกถ้าเรียนแบบ pattern เมื่อวานถ้าจะลงได้ตามบล็อกตามล็อกได้เลยนะตามห่วงช่วงจังหวะได้เป๊ะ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 เลยนะว่า1เนี่ยมันไปลงตรงไหนแต่ว่า6กับ1มันเลขทั้งวันเลยครับมันเป็นเลขทั้งวันนะมันมีโอกาสมาอยู่แล้วนะเลขทั้งวันนะครับมันมา24ชั่วโมงมันสามารถมาได้อยู่แล้วเป็นเลขทั้งวันเนี่ยพอเขาเป็นเลขเด่นทั้งวัน6กับ1ทำเราได้ตังค์ใช่ไหมล่ะตามนี้ผมก็จ่อไปตามนี้นะ466941นะ746แล้วก็261นะครับที่จริงท่านเป็น241ก็ได้นะ6กับ1เป็นเลขเดียวกันนะครับ จัดไปตามนั้นกันนะอ้าวไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามสายวันยาวเมื่อวานสายวันยาวก็ได้นะได้แบบเหนื่อยนิดหนึ่งนะได้แบบเหนื่อยนิดหนึ่งสายวันยาวเมื่อวานนี้ได้แบบเหนื่อยนิดหนึ่งนะ DJR 7กับ5นะไม่รู้มาหรือเปล่าเมื่อวานนั้น DJR น่าจะเป็นตัวเดิมกันนี่แหละครับ7กับ5นี่แหละเมื่อวานน่าจะเป็นตัวเดียวกันนี่7กับ5นี่แหละ DJR น่าจะเป็น7กับ5นี่แหละตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลยนะ ตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับอัดคลิปอยู่ นะก็ตามนี้เลยนะว่าไปตามนั้นอ้าวจัดไปตามนี้สายวันยาวนะสายวันยาวก็จัดไปตามนี้ DJR คือ7กับ5 6กับ1ทำเราได้ตังค์มันเจอ5นะครับตรงนี้ OD คือ4กับ5แล้วเราก็เจอ5ใช่ไหมล่ะพอเราเจอ5เราก็วางไปเลยที่ก็6 5 1 5อยู่แค่นั้นเองถ้าจัดวางตามนี่ก็6 5 1 5อยู่แค่นี้ครับไม่ได้เกินนี้ไม่ได้เกินนี้แน่นอนนะอ้าวสายวันยาวมีไหมล่ะ6 5 1 5มีไหมล่ะถ้ามีถ้าก็จัดเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรก็จัดเลยถ้ามีก็จัดเลยมันมี5นะ5ชน DMY นู่นDJR ก็คือ5กับ7แล้วชน DMY 15มีก็มีก็จัดไปดิให้เต็มๆอยู่แล้วนะถ้าจัดไปตามนั้นก็จัดไปตามนั้นเลยเต็มๆได้เลยนะครับนะเห็นไหมมันถ้าเรามองรู้ถ้าเรามีความรู้เราก็ดึงได้เลยแค่ชุดเดียวเห็นไหมแค่ครับประมาณนั้นเองนะจัดไปตามนี้นะอันนี้ผมไม่ขยับแล้วกันนะข้างบนไม่เป็นไรข้างบนเขาบอกวันที่เฉยครับนะข้างบนเขาบอกวันที่เฉยๆผมกำลังหาอยู่หาแล้วพอกดไปกดมาเนี่ยหามากๆเนี่ยมันเด้ง ผมก็กลัวเหลือเกินเนี่ยพอหาที่จะขยับมาให้ท่านได้เห็นมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยพอนั่นไปนานๆมันจะเด้งอ้าวอย่างเงี้ยนะตามนี้เลยข้างบนเลยนะก็ตามนี้นะสายวันยาวนะจัดไปตามนี้สายวันยาวเมื่อวานก็ได้อยู่นะได้แบบเหนื่อยๆนิดหนึ่งนะส่วนท่านใดที่ชอบสายหวานสั้นก็ไปใน Executive Channel นะครับจัดไปตามนั้นแล้วกันว่าไปตามนี้นะก็นี่คือสายวันยาวจัดไปตามนี้แล้วกันดูทุกจุดนะทุกมุมถ้าที่จริงรายละเอียดตรงนี้จริงๆว่าผมจะปรับและจริงๆก็อยากให้ท่านเรียนรู้ครับในไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในเรื่องของเป็น โดมเป็นTSN RJ แล้วก็ใน PT แล้วก็ M2D i9 แล้วก็ MDAR JYD KAW KLN VR LW RS RL แล้วก็ Move พวกนี้นะครับมันเป็นตำแหน่งดาวอ่ะถ้าเราเรียนรู้ปุ๊บเราจะเข้าใจเราเข้าใจปุ๊บเราจะดึงเลขออกมาได้นะเพราะฉะนั้นก็ผมก็ใส่มาที่จริงผมจะไปเอา pattern นี้มาแล้วก็มีบางท่านบอกอาจารย์ใส่ไว้เหอะบางคนที่มีความรู้เขาจะได้รับความรู้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเราเน้นเรื่องการศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกาให้เป็นศึกษาความเราเน้นเรื่องของ ให้มีความรู้และให้เกิดปัญญาเพราะเชื่อมั่นว่าปัญญาจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้ด้วยปัญญาเรานี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นส่วนท่านใดที่อยากจะไปเจาะไป เคาะไปอะไรต่างๆนานาให้มันชัดจัดเจนมากขึ้นก็ติดตามได้ทางช่อง Executive Channel นะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะ 064-268-810 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDOO BANMORDOO บ้านหมอดู198ครับผมจัดไปตามนั้นนะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสแล้วกันนะทุกอย่างนะอยู่ที่เชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงและความสำเร็จจะเกิดขึ้นมานะครับแต่เขาต้องเข้าใจด้วยว่าตรงนี้ผมไม่ได้บอกมาบอกเลขบอกเบอร์ให้ท่านผมมาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิจัยสงครามสู่จรงโชควิจรงกธาตุมาพูดถึงดวงดาวที่เข้าตำแหน่งเข้ามุมอะไรต่างๆตามรหัสของจักรวาลเขาเมื่อท่านเรียนรู้ได้ท่านก็จะเกิดปัญญาเมื่อท่านเกิดปัญญาท่านก็จะเอาปัญญานำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้หาเงินได้จากดวงดาวอย่างมีความสุขแล้วก็จะยิ้มรับทรัพย์รับเงินจากดวงดาวเป็นล้านๆได้อย่างแน่นอนโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ